เออ หมกหม่ำบ่บ่ใหญ่ซ้ำของพญานายดอกหมกหม่ำอ่ะเอาหุ่นเอาแม่แม่
ออกจากแหไง
โอ้
กูนั่นแหละว่าแล้ว
โอ้ย
หนึ่งตีหนึ่ง
โอ้บักหอยเต็มอยู่ ปลาคอปลาคอปลาคอเห็นอยู่หันปลาคอปลาคอโดด
ตัวง่ายเหมือนเด้
ตัวใหญ่อยู่
โอ้ยออกมันอยู่เนาะตัวมันหลายสักเลย
เอาเอานุ่นน้ำพญานายฟังนี่ชึบ
ไม่พอ ดูว่านี่มัน
ตีนหัว
งัวก็ งัวก็ลงมากินน้ำแล้วพี่น้อง มันหอดเวลามันกินน้ำมันลงมาเองเพราะว่า หน้าตรงนี้เจ้าของหน้าเพิ่นนั่นใส่ลวดล้อมมันพญาเดชก็ถือช็อตไปเทียนึงแล้วไฟเพิ่นแห้ง เอา ไปจนหนึ่งมาได้หนึ่ง
อืม
อันนี้ระดับปรมาการเซียน เอาเนี่ย ทำทางให้ยันนี่เหลีย
มึงหนึ่งเนาะ ตัวได้ทุกอย่าง
บ่ได้ตัวอันนี้บ่ได้ตัว
ไม่ได้ตัวที่หนึ่ง
บ่ ซูนี่หลี
อ่าเป็นสลิดซื่อๆกับสู้เนี้ย
บ่สนิทอยู่ มาแล้วมาทางโค้ง
ไอ้เอาตามเซียนหนึ่งไปครับ ฮึบ ตามเซียนหนึ่งไป นี่หนึ่ง ขอขอบคุณผู้รับชม สามสี่สิบเจ็ดคน ขอบคุณครับกดไลค์
มีแต่บักตาล
สี่ครั้ง
แม่นอยู่
หนึ่งขอบคุณผู้ชมนะหนึ่ง
ขอบคุณบ่ได้มือติดตมอยู่
อ๋อใส่ปากหรือขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับวางสิตอนเนาะ
ขอบคุณครับ นั่นแหละของพ่อปลาช่วงนี้เลย
พญานายก็โชว์ตะหมกหม่ำที่เจ้าก็เด้
หม่ำ
ปาดใส่ใส่ ปาดสุดยอดสุดยอดพญานาย
หนาวเถอะ
ตัวมันโดดออกอย่างแหงในมันเตะ ปลาคอเตะเออ โอ้เอา
โอ้ยมึงหนึ่งก็ได้
ขอเหยียดขาเดียวกับบุ้งง้อขา
เออ
เอาไว้ง้อขา
มันเห็นปลาตัวหนึ่ง
เบิ่งครับพี่น้อง พญานได้ปลานิลสองตัว้แล้ว
โอ
อันนั้นพญาน้อยนี่เราเป็น
มันบ่ชุนในหนึ่งเอ้ยเฮาอ่ะ
ไปชุดเจนึงเลย
เออชุนปลาอย่างคนนี้
พญาน้อยนี่ พญาน้อยเราเป็นเจ้าของหนองใส่
เอาเดี๋ยวพี่ดิ
นี่
ใส่ เนี่ย เอาโอ้ย ว่าสิโชว์มาตกน้ำซ้ำ
โอ้ยมีตะบักตาล
อ๋อ
งุ้มไปพอตะบักตาล
ว่าหัน เมียในวิญญาณ
เฮ้ยไปมุดไปมุด ไปมุด
หนึ่งนี่มาตัวอยู่
เอ้ย
ตัวตะบักหนึ่งเลย
ตัวแต่มันหนึ่งมันหนึ่งกับตัวดีครับมิจะจับแตะถือแตะปลาว่าน่ะก็ได้เล่นน้ำมากคัก ว่าหันว่าได้เล่นน้ำนาบูดอยู่ว่าซั่น ได้เล่นน้ำแล้วนาสดใสคัก
อย่ามาบายขาว่าหาคุ้มปลาพุ่นนะ
อืม อืมอืม
อุ้ยบ่ได้กินบ่ได้กินหรอก มันมันบ่ได้กินน้ำมูกหรอกมัน
ย้อนมันหนึ่งกวนนี่แหละ
ถูกปลาย้อนมันหนึ่งตัวดี
มิแต่ว่าสิจับบ่เห็นว่าถือปลาเจ้ะ
ไม่ยอมแหกันใจจมอ่ะนะเอาขึ้นก็ได้บ่เนี่ย
นั่นน่ะ
เที่ยว
มากหลาย
หลายขันยอก อันนี้จะให้
อืมของในบ้าน
เครียดอยากกินหยังบ่ได้กินหมดขึ้นเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เกียดอยู่ในงานประทาดเนี่ย
เออเขาก็ได้คุ้มออกมาเหมือนกัน
เมื่อคืนพญเดไปเที่ยวงานประทาดครับไปโดยรถพญมนเนี่ยแหละปวดผลสุดท้ายน้ำมันเหมือนได้อยู่มาจากนาคาจนฮอดบ้านมา คักเนี่ยคักเนี่ยอยู่จนมีอะไร
ไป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 
รถยางไหมคือ
รถยางไม่น้ำมันเหมือดไปแวะปั๊มใดก็บ่มีเมื่อคืนนี่ หนึ่งอยู่รถเมียบ่หนึ่งเมื่อคืนนี่
เออรับสบายมาเลยมันขึ้นนี่
โอ้มันคือบ่ได้อยู่รถวะแต่แท้มันนอนรีถึงอันนั้นเนาะแล้วบ่ได้อยู่น้ำหมู่เมื่อคืนนี่
มันไพ่ยังไง
ใช้ออก
เออนอนอยู่ถึงหลังคาเมื่อคืนน่ะ
เดาก็คือ
โอ
ว่าเสียงหยัง้กูกักกูกัก
ได้แต่ใบไผ่พญมน
บ่ไหวบ่ไหวบ่ผ่าน
แหพญมนบ่ผ่าน